ปลาโจกใหญ่ครับ ปลาโจกใหญ่ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่อง Wee R Channel เหมือนเดิม ช่วงนี้ครับน้ำท่วมเตาฝนตก บ่ได้เฮ็ดหยังหรอกครับ เปลี่ยนแนวครับผม ออกล่า ตกปลาครับ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อครับ ก็บ่ได้อัปเดตโดนอีหลีล่ะครับ มีงานประจำช่วงนี้ก็ปั้นงาน แล้วก็มาลงเบ็ดนี่แหละครับ บรรยากาศก็อยู่มูลบ้านเฮา แต่ผู้ใดก็บ่เข้าใจเรื่องถ่านก็คือเก่านั่นล่ะครับ โทรมาถามหรือก็ถามใต้คอมเมนต์ได้คือเก่าครับผม สองสามมื้อมานี่ก็ฝนตกต่อกันติดต่อกันหลายมื้อครับ อยู่ทางอุบลบ้านเฮา ฟืนถ่านก็บ่ได้เฮ็ด น้ำเต็มเตาคือเก่าครับ ตกสองสามเทื่อก็เต็มครับ มันเป็นจั่งใดล่ะครับ มันซึมจากทางใต้คือเก่าล่ะครับ เฮ็ดถ่านบ่ได้ก็หาแนวแล้วครับ หากินแนวใหม่ครับ ลงเบ็ดแหน่ ปั้นงานแหน่ครับ จั่งใดก็ ถ้าบ่แม่นงานถ่านจั่งใดก็เบิ่งนำแหน่เด้อครับเด้อ บ่แม่นหยังดอกครับ พอได้ซัพพอร์ตกันไปครับผม คันบ่ถ่านผู้ลางคนก็ช่วงนี้บ่ได้เฮ็ดถ่านก็โทรมาถามคือเก่านั่นล่ะครับ มี FC มันก็โทรมาถามหลายคนอยู่ ทีมงานใหม่ทีมงานเก่าโทรมาถามอยู่ครับ มาคุยกันใต้คอมเมนต์หลายอยู่ครับผม ก็บ่แม่นเงียบหรอกครับ ลางเทื่อก็บ่ได้เอาลงลางเทื่อครับ ย้าน FC ว่า โอ้ย บ่แม่นถ่าน จักสิเอาลงเฮ็ดหยัง พัดสิว่าอีกครับ แต่ก็เอาลงให้ห่างๆ อยู่ครับ มีงานปั้นกับตกปลานี่แหละครับ ช่วงนี้ นี่นะครับ กับทีมงานเซียนปลาหลุดเพิ่น คักหลายครับนี่ บ่แม่นหลุดจักเทื่อ เอาเมือมื้อละ 10 กว่าโลก็บ่อยู่ คักโพดครับ นี่แหละครับ หมายแม่น้ำมูล บรรยากาศทางอุบลบ้านเฮา มื้อนี้นะครับ ฟ้าสิแจ้งๆ แหน่จักหน่อย คุมื้อนี้ปานนี้ได้หอบสาดแล่นแล้วครับ ยามนี้ก็เป็นช่วงที่เขาเจ้าห้ามใส่มองแล้วครับ แต่ว่าก็มีผู้มาใส่อยู่ แสดงว่าหมวดเพิ่นมาใส่มอง แสดงว่าเพิ่นบ่ได้ยินตอนเขาห้าม พี่น้องเอฟซีผู้ใดที่เฮ็ดถ่านช่วงนี้ เฮ็ดถ่านสำบายครับ มาคุยกันได้เด้อครับ ดีใจนำผู้ใดเฮ็ดถ่านได้ครับช่วงนี้ เพราะว่ามีเอฟซีอยู่แถวบ้านคือกัน เพิ่นก็เฮ็ดสอบเตาใหญ่เลยครับ 3 เมตรคูณเมตร 80 พุ้นครับ ได้เทื่อละ 25 สอบพุ้นครับ แต่ละเทื่อลางเทื่อเกือบ 30 พุ้น สูงเมตรหนึ่งครับ เมื่อกี้กระโห้ขึ้นครับนะครับ จุดนั้นเลยครับ เพิ่นได้กินเหยื่อบ่หรือจั่งใด มื้อนี้สิหมานบ่หรือจั่งใด ถ้าชมนำกันครับ มื้อนี้บ่แม่นงานถ่านนะครับ <laughs> เพราะว่าพาพี่น้องออกมาหากินหาอยาก ลงเบ็ดฝรั่งเพิ่นว่า <laughs> หูดังจนบ่มีดอก ไทบ้านนี่ล่ะ แต่ว่าตกเบ็ดฝรั่งเพิ่นว่า <laughs> เซียนถ่านนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ได้ซื้อถ่านใช้ครับผม <laughs> เอาว่ากันไปครับช่วงนี้ จั่งมาลุ้นปลาลุ้นนี่นำกันนะครับ เดี๋ยวจั่งติดตามผลงานครับ มื้อนี้สิหมานบ่หมานครับ ก็มีปลาอยู่ครับ ช่วงตะวันห่างอยู่ครับ น้ำมันขึ้นครับ มันก็เลยบ่ค่อยเท่าใดครับ ปลาโจกครับช่วงนี้ กระโตก จั่งมาลุ้นตอนเทื่อหมานปลานะ สิถ่ายสู่พี่น้องเบิ่งอีกรอบหนึ่งครับ มาแล้ว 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 นี่แหละครับ โอ้ย คันโกงว่ามันว่าซั่นเด้ยพี่น้องเอ้ย แต่ว่ากระทาอยู่ครับ กระทาเดี๋ยวเวลาเพิ่นน่ะ นั่น พอได้กิน พอได้ปิ้งครับ พอได้ตำน้ำพริกเพิ่นว่า นี่ครับผม <laughs> ใส่สีสวยครับ เต็มปากเต็มคำ
มันหมู
มันหมูครับ มันหมู
ที่ไม่น่าเด็ดเป็น 10 ตัวได้ปลาอยู่ ปลาแก้วถ้ามาโผล่แต่ว่าขับมา เอาแยงว่าได้เสีย ไหล ไหลเข้ามา เอาดีใส่เรียแซ่บตัวขึ้นปลาขึ้นมาแซ่บ
โอเคครับ เดี๋ยวจัดการสวะก่อนครับผม หมานแล้วครับ หมานมาแล้ว หมานมาแล้วครับ แต้มที่สวย นี่แหละครับ ผลงานเมื่อกี้นี่แหละครับ กระโตก กระโตก ปลาโจกใส่สวยครับ นี่ก็อยู่ในกระชังนี่เพิ่นก็เอาไว้นี่ครับ น้ำขึ้นหลายครับ เขาเปิดเขื่อนครับผม มาลุ้นนำกันอีกครับ ว่าจะได้อีกจักแต้มเพิ่มครับผม นี่ครับ ได้ล่ามแล้วครับผม ไซส์สวยๆ ครับนี่ ไซส์สวยๆ เลยครับ ได้ล่ามเลยครับผม โล 5 โล 7 ครับ ประมาณนี้แหละครับ นี่ครับ นี่ครับ บ่ได้ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งเลยครับ เมื่อกี้เองครับ กระโตกใหญ่ครับ ปลาโจกใหญ่ เบิ่งฝ่ามือเลยครับนี่ มือน้อยไปเลยครับ โอเคครับ มาลุ้นแต้มต่อไปเลยครับผม เบิ่งหั่นก็ได้อยู่ครับ แต่บ่ได้ถ่ายเบิ่งนี่ครับ มีกระชังนี่ครับ ไซส์สวยๆ ครับ ปลาจากแม่น้ำมูลบ้านเฮาครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวล่ามเลยครับผม โอเคครับ ลุ้นแต้มต่อไปเลยครับ นี่แหละครับ ผลงาน สรุปผลงานครับผม ได้ปลาโจกใหญ่ครับ เดี๋ยวผมจะเอาออกจากกระชังให้เบิ่งเด้อครับเด้อ นี่ครับผลงานครับ ตัวนี้ 2 โลกว่าครับ รวมกันแล้วเกือบ 4 โลแล้วครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อครับ บ่ได้เฮ็ดถ่านครับ ช่วงนี้หากินหาอยาก น้ำท่วมเตาครับ <laughs> จั่งใดก็อย่าเพิ่งว่ากันเด้อพี่น้อง เอาคลิปลงหากินหาอยากนี่แหละครับซะก่อน สวัสดีครับ